สบายดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกาแคนาดา阿拉斯ก้าฮาวายนะเจ้าพี่น้องชาวลาวชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านนะเจ้าเมื่อนี้แก้มหอมอยู่ที่เวียงจันทน์นะเจ้าแล้วก็มาอยู่ข้างๆกับไอ้ทศพรสบายดีเจ้าสบายดีนะเจ้าไอ้ทศพรนี่เป็นลูกไข้อีกคนหนึ่งที่แก้มหอมภูมิใจ
จ้าจ้า
ให้ไอ้เล่าให้ฟังนะเจ้าเป็นพยาธิอะไรอย่างเจ้า
เป็น อันแต่แรกก็เป็นพยาธิที่ว่าตนเองนี่เป็น หมากไขหลังอักเสบแต่ก็เฮ็ดให้อันน่ะ อ่อนเพลียแต่เดี๋ยวนี้ได้ไปฟอกเลือดฟอกอันน่ะไตอันเดี๋ยวนี้ได้กลับคืนมา ดีขึ้นหลายแล้ว
เจ้าตอนนั้นที่เป็นนี่ไปอยู่โรงหมอดนเท่าไหร่นะเจ้า
ไปนอนพักอยู่โรงหมอประมาณ อันน่ะ3 เดือน
3 เดือนเนาะอยู่ที่โรงหมอ3 เดือนแล้วก็เริ่มฟอกเลย
ตอนนั้นเริ่มฟอกมาเลยแต่นั้นมานี่ก็เลยเป็นประมาณ2 ปีปลายมาแล้ว
เจ้าฟอกเมื่อก่อนอาทิตย์ละ3 เทื่อ
อาทิตย์หนึ่งสามเทื่อเดี๋ยวนี้เนี่ยมันได้ยาวมา อาทิตย์หนึ่งก็
เดือนละเทื่อ
เทื่อหนึ่งมันก็ผ่อนมาผ่อนมาเดี๋ยวนี้เนี่ยมันอันน่ะเดือนละเทื่อ
เดือนละเทื่อ
เออ ระยะนี่มันเป็นเดือนที่สองละ2 เดือนละ
2 เดือนไปฟอก1
เออ
เทื่อ
ไปสองเทื่อ
จากอาทิตย์ละ 3 เทื่อนะเจ้า
นะฮะ
อ้ายเพิ่น รู้สึกว่าฟอกเทื่อทำอิฐนะเจ้าของอ้ายเพิ่นได้ฟอกที่แขนเนาะฟอกเทื่อทำอิฐนี่มีอาการแพ้มากกว่าเจ้า
แม่น แม่นแหละมีอาการแพ้อันน่ะเพราะว่าเส้นเลือดมันบ่ทันแข็งแรงมันอะไรมัน
เจ้า
อักเสบมันอะไรมันเลือด เส้นเลือดมันแตก
เส้นเลือดมันแตกเนาะตอนช่วงแรกแล้วเป็นใดช่วงนั้น ตอนที่แพ้นี่ มีอาการอย่างใดบ้างเจ้า
แต่อาการแพ้มันก็ระยะนั้นมันสุขภาพมันก็บ่ทันแข็งแรงมันอ่อนเพลียเนาะมันเฮ็ดให้ เส้นเลือดเราเนี่ยมัน ช้ำมันแดงเนี่ย ตัวมันช้ำนะมันช้ำนะมันช้ำ
เจ้า เจ้ามันซ้ำก็เลยบ่มีแฮงกินยังบ่ได้เลยมันก็
กินหยังบ่ได้เห็นอาหารการกินนี่มีแต่ อันน่ะมันอยากออกคือมันกิน อาหารบ่ได้มันคิวมันคาวหรือว่ามันเป็นจั่งซั้น
เจ้า น้ำหนักลดไปหลายก็เจ้าตอนนั้น
กินบ่ได้ น้ำหนักลดลงประมาณอันน่ะ10 กว่ากิโล
10 กว่ากิโลนะเจ้าน้ำหนักลดไปเนาะ
เดี๋ยวนี้ได้กลับคืนมาปกติแล้ว
เจ้าก็คืนมา อ้ายเพิ่นก็ดูแลตัวเองแล้วก็กินยาแก้มหอมได้ปีนึงหรือยังเนาะครบปี
ปีปลายแล้ว
เจ้าปีปลายก็ได้จัดยาฮื้อก็พ่อแม่พี่น้องรู้ดีนะเจ้าหนึ่งก็ต้องกินเลยเทวดาล้างพิษสองเทวดาล้างหมากไหหลัง
โอ้ยอยากถ่ายรูป
นะเจ้าแล้วก็ยาบำรุงหมากไหหลังแต่ว่าตอนนี้นี่วันนี้มากวดเลือดกวดอย่างฮื้อ นะเจ้าหมอหัวใจโอเคแต่ว่าน้ำตาลนะเจ้าเบาหวานอยู่148ก็เลยต้องสอบถามอ้ายเพิ่นว่าให้อย่างน้ำตาลขึ้น
กันน้ำตาลจะขึ้นเนี่ยแม่นกินข้าวเหนียวหรือกินอาหารที่ว่ากินน้ำตาล
มัก
<laughs> หลาย
เจ้า
ทุกวันต้องได้กินมื้อละบ่วงมื้อละบ่วงเพราะว่าจาก
อืม
ด็อกเตอร์ลาวเราเพิ่น ให้เราเป็น คนไข้เขาไปกวดว่าน้ำตาลเราหลุดคือเราต้องได้กินน้ำตาล
เจ้า เจ้า
นะมันเลยสุดท้ายมันเลยขึ้นน้ำตาล
ได้น้ำตาลเลยคืนมาเนาะเดี๋ยว
เจ้า
จะฮื้อเพราะว่าจริงๆอ้ายเปิ้นเคยกินตัวที่เป็นตัวเบาหวานนะเจ้าแพงเคียเบาหวานที่เป็นตระกูล Purify แต่ว่าพอกินปุ๊บแล้วน้ำตาลหลุดลงมาก็เลยเดี๋ยวจะฮื้อปรับโดสนะเจ้าเพราะว่าอ้ายเปิ้นมีกินอยู่แล้ว
เจ้า
เนาะเจ้า ฉะนั้นก็นี่แหละที่ว่าสำคัญ แล้วค่าของไตตอนนี้มื้อเนี่ยไปตรวจโรงหมอมานะเจ้าไป มีอยู่ 2.65 นะเจ้าแต่ว่าอ้ายเปิ้นโชคดีมากเลยคือตอนนี้นี่อ้ายทศพรนี่แข็งแรงขึ้นหลายเลย
เออ เจ้า
ดูแลตัวเองได้นะเจ้ามีเรี่ยวมีแรงกลับไปเฮ็ดเวียกเพราะตอนนั้นบ่ได้เฮ็ดเวียกเลย
บ่ได้เฮ็ดเวียกแล้วนอน
นอน นอนอยู่โรงหมอตั้ง3 เดือนนะเจ้าตอนนี้นี่แข็งแรงนี่ย่างเข้ามานี่สบายเลย
สบาย
สบายเลย
เฮ็ดเวียกเลยเป็นวันเป็นวันเบิดมื้อเป็นวันแล้วบางเทื่อในมื้อประจำการ แต่8โมง เช้าฮอด10โมงกลางคืน
เจ้า
ประจำการ
เจ้า แต่ว่าตอนนี้แข็งแรงขึ้นนะเจ้าก็เลย ก็เป็นพี่น้องหลายๆท่านเป็น
เจ้า
ของสมาชิกเบอร์อย่างนะเจ้า
4061
4061
4061นะเจ้า4061นี่มีญาติอยู่ทางนี้หลาย <laughs> แล้วก็มีอีกหลายท่านท่านยังไม่ได้เจอนะเจ้าวันนี้ก็ มาฝาก ถึงพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าแล้วก็ทางสมาชิกว่ามื้อนี้ได้มาพอกันแล้ว
เจ้า
มีเอื้อยแถมท่านหนึ่งนะเจ้าข้างๆเป็นคนดูแล คนนี้เป็นคนดูแล <laughs> เจ้า เป็นเอื้อยสุชาดานะเจ้าเป็นคนดูแลไอ้ทศพรเป็นคนหายาเป็นคนป้อนอย่างแล้วก็คือกำลังอกกำลังใจ ส่วนมากเวลาหมอฟอกไตหรือว่าฟอกมาแขนหลังก็จะบอกกันนะว่าต้องฟอกตลอดชีวิต
เจ้าเจ้า
ซึ่งตอนนั้นอาทิตย์ละ3 เทื่อนี่ถือว่าเก่งมากเลยนะเจ้าอาทิตย์ละ3 เทื่อแล้วก็ บัดเดี๋ยวนี้ดีขึ้น ดีขึ้นสดชื่นนะเบิ่งหน้าไอ้เปิ้ลเลยนะเป็นสีชมพูเลยนะเจ้า
เจ้า
ก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าที่ เป็นห่วงญาติพี่น้องทางนี้เนาะแล้วก็มีความคึดฮอดฮักแพงกัน ไอ้ทศพรจะบอกอย่างกับทางพี่น้องทางพุ้นบอกที่เปิ้นห่วงใยเนี่ยดูแล
อันขอฝากความถึงกันพี่น้องอยู่ทางภายในและอยู่ต่างประเทศเนาะขอบอกขอบใจนำท่านหมอที่มาเบิ่งแยง ข้าพเจ้านะที่ว่าได้รับการປິ່ນປົວนำ ขอขอบอกขอบใจนำท่านหมอ แล้วก็แสดงฮักแพงเบิดทางพี่น้องลาวและพี่น้องต่างประเทศเนี่ย อืม หมอ
เจ้าก็แข็งแรงอยู่เป็นกำลังใจกันเพื่อว่าท่านอื่นมีปัญหาเรื่องมาไขหลังจะไปเสียแหงใจจะไปอย่างเงี้ยดูไอ้ทศพรนี่เป็นตัวอย่างเลยนะเจ้าเพราะว่ายังมีหลายคนที่หมอบอกให้ไปฟอกบางคนที่ตัดสินใจได้ฟอกมาไขหลังไปแล้วนะเจ้าหรือว่าท่านใดที่ยังตัดสินใจว่ายังบ่ให้ฟอกก็สามารถดูแลตัวเองได้
เจ้า
บ่ต้องห่วงนะเจ้าเราตั้งใจแล้วเราก็ มีกำลังใจเนาะอ้ายก็ถึงบอกว่าสำคัญคือเราจะต้องมีกำลังใจเราจะต้องต่อสู้กับพยาธิเหมือนกับอ้ายเพิ่นที่ว่าต่อสู้มายั่งยืนจนมาถึงวันนี้นะเจ้าวันนี้ต้องขอบอกขอบใจหลายๆนะเจ้าไอ้ทศพรขอบใจเอ้ยศิษดานะเจ้า
เจ้าเจ้า เจ้า เจ้า เจ้า
ยังใดก็ยังได้ติดตามแก้มหอมไปว่ามาเบิ่งแยงพี่น้องเฮาท่านใดต่อไปนะเจ้ามื้อนี้ขอลาไปก่อนนะเจ้าสบายดีเจ้า